เอาไงไงเอาไงดียอดเป็นไง
แขนบินหมดแล้ว
โอ้แขนบิ่นเอาแขนรับดาบไปเนี่ย
ฟาบาทฟาบาท
ตายเถอะพี่
เอางี้ดวงดวงใจกับสนธยา
ตายใจคนเดียวแล้วปล่อยเขาไปเถอะ
เออดวงใจสนธยา
ฉันอยากตาย
ให้มันเหิม
ทุกคนฟังคำเราให้ดีหากข้าช่วยพวกเรากลับสุโขทัยได้อย่างปลอดภัยเดี๋ยวกลับไปถึงจะให้แต่งงานกับดวงใจ
ใครจะ บอกฉันเองไหมฮะไอ้ยอดเอาดาบมา
เฮ้ย พระบ้านของจริงนี่หว่า
โอ้โห
เฮ้ย
ทุกคนมองตลอดเลยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ระวังตัวด้วย
เฮ้ย
อุ้ยอย่าโอ้ยอย่าฆ่าลิเกพระเครื่อง
เฮ้ย
โอ้โห ล้มทั้งยืนเลยเวท
เราหมดจัดการเองฝ่าบาทเก่งมากใช่ไหมวะ
ถีบหน้ามาเลยเมื่อคืนมันไลฟ์สดแล้วลาไม่ทัน
เหรอโอ้เพิ่งรู้เพิ่งรู้
โอ้โห ตามแม่งไอ้ ไอ้เด็กจังไร มันเลว
เอ้ย ดูสุขภาพกูด้วย
ฮะฮะ
เออ
เอาเฮ้ย
เอามาพี่
ระวังตัวด้วยนะ
พี่ลืมตาพี่หลับตาสู้
มันหนักขนตา
เข้ามา
เปล่าไม่หนักคนตาหรอกมันเมากัญชา
เฮ้ยไม่มีไม่มี เฮ้ย โอ้ย มันรอให้โดนฟันโอ้โห
หัวหน้า
เฮ้ย
ลิเกมือดำเพราะเขาเมากัญชาครับ
มันไม่ได้ฟัน เงยขี้ฟ้องจริงเลยนะ
เฮ้ยไหนอีกคนหนึ่ง
เฮ้ยใครอ่ะ
เข้ามาไอ้แสนหวี
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เยิด
ความงงครับ
เดี๋ยว
ผิดจำถูก
โสธยาเยิดหยุดก่อน โอ้ยคุณตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว
ฮะ
ยิบหาย หลับหูหลับตาฟันพวกเดียวกันแม่งเลย
ใจเย็นยอดใจเย็น
จะฆ่ายันพ่อ เดรัจฉาน หากินไส้
นี่ตรงนี้ทำไมอย่ายืด
เหลวยันเล็บ เงามึงจะคบมึงไหมเนี่ย
ใจเย็น
เงามึงดีๆนะจะคบมึงไหม นี่ ไอ้
เลอเลอ
จะเลอหรือจะด่า แป๊บ แป๊บ
โอ้โห
แป๊บนี่
ฟิต
ไอ้พวกชาวแสนหวีทำพวกมึงแน่จริงเก่งจริงแล้วก็เฮ้ยยกพวกกลับมาอีกสิวะกลับมาเลยแป๊บ แป๊บ แป๊บ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหาอะไรวะ
พวกมึงนะ
ไม่
เดี๋ยวฟันมึงให้มิดนะ
<laughs> ไอ้พวกชาวแสนหวีใช่ไหมล่ะ
มึงเลยไอ้ยอด
ไม่อะ
ตังกูหายไปพันหนึ่ง
ไม่กูเก็บไว้ให้
อ่า ขอบใจมาก
แหม
ไป
ตัวแกก็ใจร้อน
เก่งจริงกลับมาอีกสิวะ
เป็นอะไรอ่ะ
เมื่อกี้หงอยตอนนี้คึก
เออ
แอบไปดูม้าที่ไหนมาละมึงอะ
เฮ้ย ไม่มี
ขอเดชะอาชญาโทษไม่พ้นเกล้า
เป็นยังไง
ครบไหม
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ เมื่อกี้ทรงตัดว่าอะไรหรือ
เราบอกว่าหากใครช่วยพวกเรากลับสุโขทัยได้ปลอดภัยกลับไปถึงสุโขทัยแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้แต่งงานกับดวงใจ
โอ้
อีแป๊บ
ย
ไอ้ชาแสงหวีมึงรู้จักกุศลนิยาน้อยไปซะแล้ว
โอ้โห
ดีจริงๆนะไว้ตัวนี้เว้ย แล้วพงพูดจริงหรือพูดเล่น
อ๋อ เราพูดเล่น
เขาพูดเล่นนะตัว เขาขี้จุทะละลา
คนที่ไหนเนี่ยเฮ้ย โอ้
เสียงมึง
หาตั้งนาน
ร้องไห้เป็นเสียงเคนเลย
ไม่ใช่
ป๋า ว่ารำคาญพระเอกตัวนี้ว่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
ไปทักตะพึด
กูอยากตายวะ
นั่นไง งอยแล้วเป็นไงแล้วกูบอกแล้วดูดขึ้นแป๊บเดียว
เฮ้ย ลิเกไม่มี
ขอเดชะอาญาโทษไม่พ้นเกล้าก็หม่อมฉันอยากจะรู้ว่ามีไก่อยู่ข้างในไหมเนี่ย
เออ เอ้ยไม่ใช่สุ่มไก่
ไม่ใช่สุ่มนะ
มึงก็สงสัยจริงๆเลย้
โอ ตัดกระโปรงมาลิเกไม่พอนั่งเลยอ่ะ
กระโปรงบางก็สวยอีกแบบนึง
เออกระโปรงแน่ชมสวยได้ไหม
เออ แล้วถีบไปนู่น มึงนี่
พี่พี่ก็ได้ชอบลงไม้ลงมือตลอดเจีย
นี่คนคนหรือเลขาคณิตเนี่ยเหลี่ยมจังเลย
กูอยากตาย
มอง
นู่นนู่นนู่น ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
ยังไงเนี่ยมันยังไง้
โอ ยตายแล้วสนธยาที่พูดทุกคำเนี่ยเราพูดความจริง
แป๊บ ไอ้ชาแสงหวีถ้ามึงมามึงเจอเข่าคู่กูแน่
โอ้ย
ยังไง
มานะเขาคู่
ใส่มาตกใจนะ
โอ้ มึงยังวนมาเรื่องสีเสมาอีก
ขอเดชะ
ว่ายังไง นี่สนธยา
ไม่ใช่ค่ะ
เราพูดความจริง
แล้วก็บอกฉัน
เพื่อเดี๋ยวเพื่อนเนี่ยจะ
แฟนกันแล้ว ราชบุตรรู้ได้ยังไงว่ากระหม่อมฉันกับดวงใจเป็นแฟนกัน
ขอโทษที่ แอบดูรูปที่ถืออยู่เนี่ย แค่อยากรู้
เขาแอบดูเขาแอบดู
โอ้โหเผลอไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก็โดนแอบดูบ้างเหรอวัน
ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
น้ำเพชรกำลังแอบดูโทรศัพท์อยู่
อะไร ตอนนี้นะ
ใช่
อ๋อ
ก็หน้าจอเป็นพี่บิ๊กใส่แว่นน่ะ
อ๋อ
มึงเห็นได้ไง
ผมดูอยู่เมื่อกี้
ไม่มีไม่มีไม่มี
ใช่ใช่
เขาลบแล้ว
เออ เราตัวทีไปดูเลย ถึงไหนแล้วเราอ่ะอ๋อ
เอาแล้วราชบุตร
เดี๋ยว
จะแต่งกับใครเราพี่ยาค่ะถ้ากระหม่อมฉันแต่งกับดวงใจ
เดี๋ยวเราแต่งกับ
มา นึกถึงเสียงพอกแพกขอเดชะ
ฮะ
ตอนนี้น้ำไม่ไหลแล้ว
ทำไมอ่ะ
น้ำไม่ไหลไอ้ปาร์คปวดขี้จะไปขี้ยังไม่ไป
เอาเอาน้ำขวดไปก่อนชั่วคราว
มันฝากมามันฝากมาเนี่ย
งั้นรีบไปดูน้ำก่อนเลยเดี๋ยวเราตามไป
พี่ยาค่ะ
ไปไปตามไปนะ
ไงเอาราชบุตรกระหม่อมฉันจะแต่งกับดวงใจนะ
นะเดี๋ยวจัด
พี่ยาเป็นพยานนะ
เป็นเจ้าบ่าวรอเลย อะไรอ่ะ
หายไปสองใบ
นั่น อยู่นี่จ้า
ไปเลยอ้าว
ไปก่อนนะ
อะไรอีกอะ
ทุลา
ไว้ใจใครได้บ้างไปมึงไปวัดเร็ว
พระองค์ท่าน
เวียงฟ้า
พระองค์ท่านรีบกลับเถอะเพคะ